Sebbin ฝรั่งเศส ความนุ่มละมุนที่เป็นธรรมชาติที่สุด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติ ซิลิโคน Sebbin จากฝรั่งเศส คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่น หนึ่ง. เนื้อซิลิโคนนุ่มมาก ให้สัมผัสและรูปทรงที่ใกล้เคียงเต้านมจริง ดูสวยละมุนเป็นธรรมชาติสุดๆ สอง. มาตรฐานความปลอดภัยระดับยุโรป ซี อี Mark ผ่านการรับรองคุณภาพและความปลอดภัยอย่างเข้มงวดจากสหภาพยุโรป มั่นใจได้ในมาตรฐานระดับสากล สาม. เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นธรรมชาติแบบเรียบหรู เสริมแล้วดูไม่หลอกตา เหมาะกับสาวๆที่อยากได้ลุคสวยหวานอ่อนโยน และไม่ว่าจะเลือกซิลิโคนยี่ห้อใดก็ตาม การดูแลหลังการเสริมหน้าอก เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ทรงออกมาสวย คงความนุ่มนวล และลดความเสี่ยงพังผืดได้ ที่ Siri Care Center เราพร้อมดูแลคุณด้วยการนวดหน้าอกโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อให้หน้าอกของคุณสวย นุ่มละมุน และเป็นธรรมชาติในแบบที่คุณเลือกค่ะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมาก